พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง สุขศึกษาและพลศึกษา
การปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัว การสร้างความรักความผูกพันในครอบครัว เพื่อให้สมาชิกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นักเรียนสามารถปฏิบัติตนได้ดังนี้ หนึ่ง เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ ผู้ปกครอง และสมาชิกในครอบครัว ไม่ดื้อรั้นหรือแสดงกิริยาก้าวร้าว สอง มีกิริยามารยาทที่สุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน เช่น พูดจาสุภาพ ไพเราะ ยกมือไหว้ขอบคุณเมื่อมีผู้ใหญ่ให้ของ สาม ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ สี่ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ซึ่งจะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองเกิดความสบายใจ ห้า ช่วยเหลืองานต่างๆ เท่าที่สามารถทำได้ เช่น กวาดบ้าน ล้างจาน หก ไม่กระทำสิ่งที่ผิดหรือเป็นอันตราย เช่น ไม่ประพฤติตนเกเร ไม่ลักขโมยของ